ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้พี่น้องบอกไป มาพี่น้องพามาเบิ่ง เพิ่นย่อสะดุ้งอีกครับมื้อนี้ก็ได้ กำลังสิกลับบ้านก็อดใจบ่ได้ คันบ่ได้มาเบิ่งก็ได้ โอ้น้ำลงเร็วขนาดพี่น้อง หยุดแค่มื้อเดียวลงไปเป็นเกือบ2 เมตร แล้วพอมันบ่มีฝนตกลงมาเลยเด้ครับ แต่ผู้ลงแห่ฝรั่งก็มีผมฟังทางผม เอาใหญ่ เอาบาคักๆให้เบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ยโดดดงๆ
เดี๋ยวมันยังตั้งบ่ได้ มันยังตั้งบ่ได้อยู่
พูดอ่ะ
มันต้องตั้งมันได้
โอ้น้ำลงไวขนาดนั้นใหญ่เนาะ มาเมื่อนั้นไหลทักๆเลย ครับ อย่างที่แหละพี่น้อง ทานนั่นกัน กระทุ่ง5 ปาก6 ปาก
ดูละค่ะ
มาแล้ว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 โอ้โห
มาต้นไปแล้วแม่
โอ
มาแม่
้
เจ้ายอดบ่บัดนี้
น้ำมันไหลแห้งมันละย่อยากพี่น้อง
มา ย่างไปจังเลยนี่
อุระอุระ
ตัก
ปาดเถอะ
เอาแนวตักมาบัดนี้ มันเอาแนวตัก
ปลาเลยพี่น้อง ผมติดตาใครเปิด
ตักเลย ตักเลยไหม
บาดเดียวได้ดิ
เอาเทลงซะกันเทลงปุ๊
บาดเถอะ
จับก้นจับ
บาทเดียวได้เป็นกิโลเลยว่ะ ที่ตัวสวัสดิ์ตัวป่า
เอามือก้อยแม่ หาถุงมาใส่เอาแม่
บาทเดียว โอ้ยสวัสดิ์ โอ้ย
หาถุงหิวมาใส่เอาเด้อก็จะได้มือก้อย
ลืมกินข้าวเข้าหมดแล้วเนาะครับเป็นจังซี่เนาะ
บ่กล้ามานี่
<laughs>
เทใส่กระตาที่บ่ตาย
ที่ตัวที่โต กูล่ะ บาทเดียวเลยดิครับ
เราจะได้แค่จะมาเอามาใส่เอาเด้อ มือก้อย
ยอบาทเดียว เต็มเบิด โอ้ยปวดฝั่งนั้นมันพี่น้องเลยเอาอีกยักบาท ปวดโพ
พวกนี้
เป็นกิโลเฮ้ยพูดทางนั้นเอาแล้วพูด โอ้น้ำมันไหลแห้งมันละย่อยากพูดอะพูดอะพูดอะทางนั้นก็ได้
ต้องดันได้ อันเฮ็ดบ่เป็นเขาบ่ได้ เฮ็ดได้
ย่อบ่ขึ้นเนาะ
อันผู้เฮ็ดบ่เป็นเขาบ่ขึ้น
เดี๋ยวมาแล้วพี่น้อง บ่ต้องท่าโดนเลยขน้ำไหลแบบนี้โอ้
มันอยู่ทางใต้ สั้นโคกอยู่เดียว บ่เก็บกันเนาะ
กระคุหนึ่งนี่ใช้เวลา บ่ฮอด20 นาทีดอก
เดี๋ยวมันมา
อุ้ย ปลา
เดี๋ยวตักปลาอีกก่อน
พุ่น อันแฮงสะดุ้งใหญ่พี่น้องพุ่น น้ำแพพุ่น
สะดุ้งใหญ่มันก็ย่อบ่ขึ้น
โอ้ย มันยืนซุ่มลุ่มอยู่ในปากหั่น เหลียวบ่เห็นนี่แม่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย พุ่น หนึ่งปาก สองปาก สามปาก สี่ปาก ห้าปาก หกปาก เจ็ดปากมื้อนี้ เป็นตาสะออนคือหยังนี่ตั๊ว โอ้
ซื้อมาให้นะ
เขื่อนวังนอง บ้านหมน
ซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์ สองขวดเชียว เหล้าขาวป๋องน้อยให้ผู้ใหญ่
โอ้ย อย่าไปบอก
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
บ่ได้แล้ว มันตื่นใหญ่ เนี่ยค่ะ
น้ำมันดึงไว้เนาะแม่เนาะ น้ำมันไหลเนาะ แล้วยกยากแน่
ยากมันบ่หนัก
ลองเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งฝั่งนั้นเบิ่งหัวหน้าบาด <laughs> โอ้ สะออน สะออนโตปลา ทางขึ้นก็บ่แม่นหยังนั่นนะพี่น้องเอ้ย พี่ได้ยามน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย พี่ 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 ขอบพี่ พี่ ยามน้ำขึ้นน่ะ แต่ว่ามันสูงส่ำใด มันบ่แม่นธรรมดา ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้การแกงปลาหน เป็นอ่างเก็บน้ำ โอ้โห ผมก็ใส่อันนั้นไว้หน ที่ปลามันกระโดดพี่น้อง มาเบิ่งมุมนี้ดูบาดนี่ เบิ่งมุมนี้ดูสิเป็นอะไรบาดนี่พี่น้อง เออ เอาแล้วพี่ โอ้ มันดึงขนาดพี่น้อง ถ้าย่อบ่เป็นเนี่ย ดึงบ่ขึ้นเลยเด้นี่ น้ำไหลออก เขาเจ้าใส่ไอ้โตกันปลาโดดนะพี่น้อง ผู้ดับปลามันโดดเข้าโดดเข้า น้ำพร้อมลง เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง มันลึกเด้พี่น้องเอ้ย มันลงไปยืนบ่ได้มองนะ เพราะว่าน้ำมันลึก โอ้ พุ้นน่ะ สวรรค์กระเจ้าพี่น้องเอ้ย ตักละกิโล เอาแล้ว ทางนี้ก็มาแล้วพี่น้องทางนั้นก็ได้คนกันแห้งสะดุ้งใหญ่ โอ้ตะเวนพวมคอย มาหาปลาป่ะนี่ โอ้ สิเหลือใส่สะดุ้งมานำกันกับเพิ่นนี่แหละ
ซีดเบ็ด
โอ้มาซิดเบ็ดคือว่าได้ลงใส่ลงแล้วเหรอ
มันค่ากระดุ้งครับ
โอ้มันค่าสะดุ้งเพิ่น
ให้เพิ่นเนื้อก่อนครับ
โอ้
รุ่นรอบเด้อครับ
อ๋อโอ้ค่ำกันยังมีคนอยู่นี่
โอ้
แห้งหลายเหรอโอ้พี่น้อง แห้งค่ำแห้งหลายว่าสัตว์คน เพิ่นมาลงเบ็ดปลากดมาลงเบ็ดไอ้ ปลาหนัง กูเดือสิบ่สะอ่อนหนูทางนั้นแห้ง 2-3 บาทเป็นกิโล แห้งค่ำแห้งได้ปลาพี่น้อง สะอ่อนเด้อเพิ่นสิยอแล้ว ปล่อยไหลแล้วพี่น้องเบิ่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 ง เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วยอแล้วผมพี่น้อง โอ้ โหโดดดอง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 แล้วผมกลัวจุดโค้งออกลง โอ้ยกูละ บาทละถ้วยบาทละถ้วย โคตรโพ ไปละผมก็ได้ อ่างเก็บน้ำไง ว่าสิบ่จอดก็บ่ได้สวัสดิ์ก็จะเอาปลา พูดนะครับทางนั้นก็ได้พูดอ่ะ ขึ้นสะดุ้งกำลังสิลงทางนั้นก็ได้ นี่แหละพี่น้องเป็นอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ เป็นจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาได้เด้อครับผม ไปแล้วครับผมนี่แหละแวะมาเอาบรรยากาศมันเบิ่งพี่น้องสะอ่อนเพราะน้ำมันสิลงแล้วสิบ่มีเวลามาถ่ายให้เบิ่ง โอ้ ไปแล้วครับผม